กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม วี โอ จี สุดพร้อมกับเกม Speed Glitter นะครับ เนื่องจากว่าในตอนนี้ตัวเกมได้มีการอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับ และมีบั๊กมากมายสำหรับใครหลายๆท่านที่หาห้องในการลงแรงหรือว่าไต่แรงนะ หาห้องไม่เจอทั้ง Solo Racing หรือ Team Racing และ Battle นะฮะ ใครที่หาห้องไม่เจอนะครับ แบบที่ทุกคนหากันอย่างเช่นแบบผมผมหาห้องไม่เจอเนาะสำหรับใครที่หาห้องไม่เจอนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ให้เราไปทำแบบสำรวจเอาไว้นะครับ อยู่ใต้คอมเมนต์นะฮะหรือว่าตรงใต้คลิปเนาะลองไปคอมเมนต์แล้วก็ทำแบบสำรวจกันนะครับ เพื่อที่คนสำรวจเยอะๆ เขาจะได้ทำการรวมเซิร์ชอะไรประมาณนี้เหมือนตอนนี้เนี่ยเขาแยกเซิร์ฟหรือว่ามีบั๊กนะครับ หาห้องไม่เจอ เพราะงั้นให้เราไปกดทำแบบสำรวจเอาไว้นะครับ ขอว่าให้เราทำหน่อยนะครับ ช่วยๆกันหน่อยจะได้หาห้องง่ายๆ เราจะได้ไปลงแรงกันอย่าง เออหาห้องไวๆอ่ะจะได้ลงแรงแบบง่ายๆไง จะได้หาห้องปุ๊บเจอปักอะครับเนาะก็ช่วยๆกันหน่อยละกันนะครับ ลิงก์ทำแบบสำรวจอยู่ใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะ ช่วยไปกดหน่อยนะครับ ไปทำหน่อยนะครับทุกคน ต่อไปนะ ผมจะมาทำการเปิดกล่องนี้ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีอาการบักเกอยู่นะครับ เขียนยกพงอยู่นะ ก็คือยังเล่นเกมไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเรามาทำการสุ่มให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าในของคลิปนี้ก็ผมอยากจะได้นะของดวงจันทร์ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องเสียประมาณกี่เพชรถล่มไปเลยครับแปดสิบเพชรไปสองร้อยอัน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าอันแล้วนะครับ มาทำกันสุ่มกันเลยดีกว่าห้าสิบครั้งนะครับ ผมอยากจะได้ดวงจันทร์มากๆเลยนะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ด้วยไงตอนนี้ครับ เราต้องกด return ตอนไหนล่ะครับ return ตอนเราทำ return ตอนที่เรา drift เสร็จนะครับ หรือว่าทำ advance เสร็จนะ กดเข้าไปรอบที่สองครับ ดวงจันทร์ไม่ได้ครับ รอบที่สามครับกูไม่อยากเสียไปเยอะกว่านี้แล้ว โอ้ย คือ ไม่อยากจะเกลือมากกว่านี้มันเป็นของที่แบกไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นน่ะนะ ครับ โอ้โหได้ของกากมากเลย มาลุยกันต่อ ได้แล้วครับ ครบเซตนะฮะทุกคน แล้วมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการด้วยไงตอนนี้คือเกลือจะจัดเลยครับ เออ ได้ของซ้ำด้วยฮะ ไม่อยากจะพูดเลยว่าตอนนี้หมดไปแล้ว ห้าพัน เพชรนะ ยังไม่ได้หาอะไรเลยนะฮะทุกคนยังไงขออีกรอบหนึ่งดวงจันทร์โอ้ยได้ว่ะ เอาว่ะนะยังยังมันยังไม่มา ไอ้ยิบเป็ดเอ้ย เออ อันนี้น่าจะได้ โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย กูไม่ได้อยากจะได้อันนี้เลยคือผมอยากจะได้อันตรงกลางนะแต่ว่ามันให้อันล่างมาให้ผมไง โอ้ยเสียเพชรแล้วโอ้ยไปอีก ซับ อ่ะ สองพันห้าร้อยเพชรผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ก็บอกว่าอยากได้ดวงจันทร์นะมันเลยจัดให้ไงอุ้ยดวงจันทร์นี่มันมันอันตรงนี้ไอ้ตรงกลางนี่ ไม่เห็นดวงจันทร์เหรออันนั้นมันมันไม่ใช่ดวงจันทร์นะครับทุกคน คนละดวงกันเออใช่มันคนละดวงกันแล้วมันมีให้ด้วยไงตอนนี้คือแบบ อย่างหวะโอ้ยตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเพชรนะฮะ หนึ่งหมื่นเพชรแล้วนะฮะ ได้ไหม ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เออสามชิ้นสี่ชิ้นด้วยโอ้โห เออมา เจ๋ว จะพันเลยเหรอพี่ใช่ครับตอนนี้ผมหมดไปแล้วหนึ่งหมื่นเพชรนะฮะ มาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ดวงจันทร์หรือว่าเราจะได้กล่องนะครับทุกคน มาครับ ยืนยันกันสังเคราะห์โอ้ย มันต้องอย่างไร หวานเจี๊ยบ เอ้ยเลิฟเลยอะครับ เอาเรื่องจัด แพงกว่ารถอีก <laughs> นี่แหละ วิธีผม ปัดเกมทิ้งแล้วสุ่มใหม่ครับ <laughs> ไปดูกันนะว่าผมได้มาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ้าว อ๋อ อ๋อแต่ว่าอันนี้เท่กว่าอันนี้อันนี้มันไม่อ๋ออ๋ออ๋อ เออ แล้ว คือ <laughs> เออแล้วผมไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นผมต้องเปิดอันนี้ด้วยว่ะ คืออยากผมอยากจะบอกไว้เลยนะว่าอันแรกที่ผมเปิดเนี่ย ผมเปิดหมดไปที่ รู้ไหมเท่าไหร่ อันเนี้ย ผมหมดไปที่หนึ่งหมื่นห้าพันเพชรนะ อ่า แล้วอันนี้คือมันเท่กว่าด้วยไงมันแค่หมื่นเพชรอ่ะ โอ้ย อยากจะร้องไห้ แล้วมันดีกว่าด้วยครับทุกคน แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนแบบ เออพูดคุยด้วยด้วยเอ้ยโอ้แม่อย่างไทยครับ ในของกิจกรรมนะฮะที่ตัวเกมทำการแจกของในรอบหกปีหรือว่าครบหกปีนะฮะก็ มีของมากมายเลยก็จะมีการแจกในของตัวรถคันนี้ ซึ่งคันนี้ผมยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวนิ้วหายเจ็บปวดก่อน เดี๋ยวผมจะมาที่รีวิวโดยการ test รถแล้วก็หลายๆอย่างเนาะ แต่อย่างแรกคือให้เรามาทำภารกิจกันก่อนนะ ภารกิจก็เล่นตามปกติเลย ลงแรงอะไรเงี้ยแหละ เข้าเส้นชัยแล้วอินรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ทำการใช้ในของตัว T-Point ของมันเนี่ย ทำการสุ่มนะครับ เนี่ยเนาะ เราก็ทำการปรุงแปลงแสงนะครับ เราก็จะได้ T-Point ของมันมา แล้วเอาไปอัพในของตัวรถนะครับ เราก็จะได้ quest ผ่านจากตรงการใช้ T-Point ตรงนี้นะครับ ของรางวัลตรงนี้นะครับ ก็รางวัลที่มันเป็นรูป L เนาะ อันนี้มันบั๊กอยู่แต่ว่าทางในของ จี เอ็ม หรือว่าตัวเกมเขาทำการ เอาของมาให้เราผ่านทางจดหมายนะ หลายๆคนที่รับแล้วมันไม่ได้นะครับ ก็ไปดูตรงที่จดหมายนะครับ เขาจะส่งมาตรงที่จดหมาย ซึ่งผมได้รับจาก ตรงจดหมายในวันนี้เลย ผมได้รับแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูป L นะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ได้มาแล้วมาแล้ว นี่ไง ส่งของรางวัลนะครับ ได้รถอันนี้ อันนี้ทุกคนได้อะไรกันบ้างนะครับ ผมได้แล้วนะ รถคันที่ผมต้องการนะ เหลือแค่คันนี้คันเดียวแหละก็ได้มาแล้วครบเซตเลย ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะสุ่มคูปองแล้วก็เพชรด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับก็อย่าลืมมารับด้วยละกัน ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรับกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปิดดูกันก่อนเลยนะครับ โอ้โหได้คูปองค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนของเพชรไอ้กล่องเพชรเนี่ยมันเป็นช่วงกิจกรรมก่อนหน้านี้มั้ง ถ้าใครทำตอนนี้ก็คิดว่าจะน่าจะไม่มีแล้วแหละ แต่ผมได้เพชรอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิบห้า สิบเจ็ด เนาะ ส่วนชุดอยู่ที่ สามสิบ เพชรนะฮะ ก็เปิดได้เก้ากล่องนะรวมๆแล้วได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เพชร ส่วนคูปองก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ คูปอง แล้วมาในของตัวกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมเส้นทางผู้กล้านี่ผู้กล้าหาญซะด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็น collab คล้ายๆเหมือน collab กับอนิเมะมั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนิเมะเรื่องนี้มีอะไรบ้างก็จะมีของขวัญในของเอ่อฉายาด้วยนะครับ อันสุดท้ายแต่ว่ายังไม่เปิด ตอนนี้เปิดแค่อันแรกแล้วก็ทำการกดเข้าไปได้เลย ซึ่งถ้าเราได้รับในของตัวดาวเนี่ยจากภารกิจเนาะดาวของมันก็คือให้เราทำภารกิจเข้าโซนนะครับ เล่นเกมหรือว่าล็อกอินนะครับสามวันสี่วันอะไรเงี้ยแหละ แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะครับ ให้เราทำการกดตรงรูปดาวนี้มันก็จะมีคำถามว่าให้เราทำอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นว่า รักนี้ชั่วนิรันดร์ไหมครับ ก็บอกว่าไม่ครับผมก็จะไม่ผ่านนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ quest ของมัน ถ้าเราถามผ่านจนครบสิบข้อแล้วตรงบนหัวผมนะสิบข้อแล้วนะครับ น่าจะได้ไปต่อนะ แต่อันนี้ต้องรอดูนะครับ ภารกิจของมันก็ง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วทำจนถึงอันสุดท้ายก็จะได้ฉายาด้วยนะ ส่วนของกิจกรรมในของหกปี อันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้ว ผมก็คงจะไม่อธิบายอะไรมาก แต่หลายๆคนก็น่าจะแลกของแล้วนะครับ แล้วก็ในของมีตัวล้อรถด้วยในการแจกรถฟรี ที่เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะก็จะมาสุ่มในของตัว skin กวางรอบแรกนะครับ ขอให้ได้กวางเลยนะ skin นี้ค่อนข้างจะสวยแล้ว ตอนแรกผมก็กะจะไม่เอาเหมือนกันนะฮะ แต่เอาไปเอามาเออชุดมันก็สวย skin มันก็ได้ครับเพราะงั้นขอไม่เกลือได้เลยได้ไหม มันเกลืออะไรก็น่านั้น <laughs> ปักมาแล้วเว้ย skin ครับ ไม่เชื่อรอดู ของกัดเกินรออะไรล่ะ ซื้อไปเลยสิครับป่าร้อยเพชร จับไปเก้าสิบเก้าอัน ไม่สุ่มแล้วนะ ถ้าต่อไปเป็นชุดเนี่ย ต่อไปกวาง เออ มันต้องกวางครับ มันชนไม่ได้ มันต้องกวาง มันต้องกวาง กวาง กวางก็ว่ามึงดี แม่งเอ้ยชุดฮ่าไม่อยากจะสุ่มแล้วเลยบออย่าเจือสายตาว่าผมโดนไปแล้วนะ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเพชรเออให้มันได้อย่างนี้สิให้มันรู้สักบ้าง <laughs> เอาเพชรครับหกพันเพชรเอากลัวกวางอ่ะ จริงทำไมมันเกลืออย่างเงี้ยโอ้ยบักแน่เลยอ่ะอ่า skill ของมันนะ เพิ่มอัตราอัตราเฉลี่ยบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ๋อมันคืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าก็อย่างที่ว่าเลยนะครับ ว่าใครที่หาห้องในการเล่นแรงไม่เจอนะครับ solo team อ่า team battle นะฮะ ก็ช่วยไปทำแบบสำรวจหน่อยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือว่าตรงคอมเมนต์เนาะช่วยไปทำหน่อย เพื่อที่เราจะได้ไปเล่นแรงหาห้องง่ายๆนะครับ เหมือนตอนนี้เหมือนมันแย่เซิร์ชหรือว่าเหมือนบั๊กอะไรอย่างนี้แหละ น่าจะแย่เซิร์ชมากกว่านะครับ ก็ต้องช่วยๆกันหน่อยนะครับ ทุกคนเราจะได้หาห้องง่ายๆนะ จะได้คนเล่นเยอะๆกัน โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ไม่ได้เจอกันนานบ๊ายบาย good night.